อืม
กลับมาติดตามประเด็นที่ทิ้งท้ายเอาไว้เมื่อสักครู่ค่ะ กับการพยายามแก้ไขปัญหาเรื่องของยางพาราตกต่ำนะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้พูดถึงกรณีที่กลุ่มเกษตรกรนั้นเนี่ยไม่พอใจเกษตรกรชาวสวนยาง ไม่พอใจเรื่องของการแก้ไขปัญหาราคายางพาราตกต่ำแล้วก็จะเดินทางมาเรียกร้องรัฐบาลที่กรุงเทพเนี่ยนะคะ บอกว่ากำลังแก้ปัญหาอยู่ค่ะ ให้ทางกระทรวงพาณิชย์กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เชิญสมาคมเกษตรกรมาพูดคุยอีกครั้งปรับความเข้าใจกัน จากที่ฟังในหลักการเขารับได้ แต่เรื่องของความเดือดร้อนเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องดำเนินการนะคะ ซึ่งเขาได้ขอความช่วยเหลือมาอีกทางหนึ่ง โดยบอกว่าต้องดูแลครอบครัว ถ้าแก้ปัญหาระยะยาวเกินไปเขาก็เดือดร้อน ก็จะต้องหาทางออกกันให้ได้ค่ะ
อ่า เออ
เอางี้ไหม
มันหมักหมมอ่ะ
คือหนึ่ง คือไม่ใช่เขาไม่พอใจ <laughs> คือไม่ใช่เกษตรกรสวนยางพาราไม่พอใจ แต่เขาเดือดร้อน
ค่ะ
เขาเดือดร้อนเขาจึงต้องการให้ช่วย เพราะฉะนั้นสื่อมวลชนเลิกใช้คำว่าเกษตรกรชาวสวนยางไม่พอใจ เขาเดือดร้อนครับ นี่คือประการที่หนึ่งที่ต้องย้ำว่าเพราะเขาเดือดร้อนเขาจึงต้องการมาตรการช่วยเหลือ ทีนี้มาตรการช่วยเหลือเนี่ยพี่น้องชาวสวนยางเองก็ต้องให้โอกาสคสช.ที่จะพูดคุยแล้วก็ช่วยบอกทางออกที่ท่านต้องการได้ไหม เมื่อท่านบอกทางออกที่ท่านต้องการแล้วก็ให้เขาไปพิจารณาแล้วกำหนดวันร่วมกันว่าวันไหนที่เราจะมาปรึกษาหารือกันใหม่ ปัญหายางพาราเนี่ยเป็นปัญหาที่ไม่ได้แก้ง่ายๆก็เหมือนปัญหาราคาพืชผลทางการเกษตรทั่วๆไปนั่นแหละนะครับต้องอาศัยเวลาและต้องอาศัยมาตรการที่มันจะไม่ก่อผลกระทบด้านอื่นๆด้วยอย่าให้ว่าต้องไปช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรยางพาราและมันกระทบด้านอื่นๆเหมือนกรณีไปช่วยเหลือพี่น้องชาวนาด้วยโครงการจำนำข้าวแล้วมันสร้างผลกระทบกับประเทศชาติอย่างใหญ่หลวงดังนั้นง่ายที่สุดก็คือว่าคสช.ลงไปพบตัวแทนเกษตรกรหรือจะเชิญตัวแทนเกษตรกรสวนยางมาปรึกษาหารือผมเน้นคำนี้นะครับว่าการแก้ปัญหาจะเกิดขึ้นได้ด้วยบรรยากาศของการปรึกษาหารือไม่ใช่ว่าเราจะบอกว่าเราเดือดร้อนท่านต้องช่วยเดี๋ยวนี้ด้วยวิธีการอะไรก็ได้ช่วยกันคิดวิธีการแล้วดูวิธีการที่เป็นไปได้โดยที่วิธีการนั้นมีผลกระทบต่อส่วนอื่นๆของประเทศชาติด้วยให้น้อยที่สุดค่อยๆช่วยกันคิดครับใจเย็นๆทราบว่าเดือดร้อนแล้วก็คสช.ก็ต้องทราบด้วยว่าพี่น้องเขาเดือดร้อนดังนั้นจึงต้องช่วยกันหามาตรการมาตรการมันก็จะมีมาตรการเฉพาะหน้ามาตรการระยะกลางและมาตรการระยะยาวช่วยกันคิดช่วยกันวางแผนเพราะมองไปในอนาคตเนี่ยยางพาราราคามันจะตกลงเรื่อยๆอย่างแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าหลายประเทศก็เริ่มปลูกยางพาราเพิ่มขึ้นและผลผลิตมันเริ่มเก็บเกี่ยวได้แล้วเพราะฉะนั้นความต้องการใช้ยางพาราในตลาดโลกกับจำนวนยางพาราที่ถูกผลิตออกมามันไม่สมดุลกันนะมันผลิตได้มากกว่าความต้องการใช้ ราคามันก็ต้องตกลง มันผลิตได้มากประเทศขึ้น การแข่งขันราคาในตลาดโลก มันก็แข่งกันลดราคาลงมา ไอ้พวกนี้เราต้องเข้าใจปัจจัยแวดล้อมของมันด้วย ดังนั้นย้ำอีกครั้งหนึ่ง ปรึกษาหารือแล้วช่วยกันหาทางบรรเทาทุกข์ปัญหานี้เฉพาะหน้าก่อน ส่วนระยะกลางระยะยาว ยิ่งช่วยต้องคิด ยิ่งต้องช่วยกันคิดให้รอบคอบและรัดกุมมากยิ่งขึ้นนะฮะ เอาใจช่วยนะครับพี่น้องชาวสวนยางครับ
ครับก็ ผมเชื่อว่าถ้าถามใจท่านพลเอกประยุทธ์ตอนนี้ท่านก็ไม่อยากจะเป็นหรอกครับนายกรัฐมนตรีจริงๆคือมันมันทุกเรื่องอะครับสังเกตไหมฮะ
เพราะเมื่อกี้ที่ท่านบอกไงประชาชนสุขแต่ท่านน่ะทุกข์
คนเป็นนายกนะ
ค่ะ
ไม่ไม่เอาเอานับนับท่านประยุทธ์ด้วยก็ได้แก่ขึ้นทุกคนเลยสังเกตไหมฮะ
ฮะ
<laughs> เครียดเครียดเครียด
คือคือไม่ว่าจะสุภาพสตรีหรือสุภาพบุรุษนะ
เพราะเพราะ
ค่ะ
เข้ามาเป็นนายกปุ๊บ
ปัญหามันไปกองอยู่อ่ะ
แก่ทันทีเลย
อืม
ค่ะ
ก็แต่ก็ยังอยากเป็นกันยกเว้นท่านนะฮะไม่ใช่ไม่ไม่นับรวมแล้วผมผมเข้าใจว่าท่านไม่อยากเป็นแต่ด้วยเขาเรียกอะไรนะ
ครับ
ความจำเป็น
เราจะทำตามสัญญา
อืม
ขอเวลาอีกไม่นาน
ขอเวลาอีกไม่นาน ท่านก็ตอนนี้ก็ต้องแบกรับก็ดูสิครับเรื่องพี่เรื่องเรื่องที่พี่ปูว่า
<laughs> ผมถึงบอกว่าบางเรื่องท่านต้องวางลงแล้วท่านไปทำเรื่องที่ต้องทำนะฮะ
ฮะ ฮะเรื่องที่พี่ปูว่าเรื่องยางอะ
นะฮะ ครับ
อย่างวันนี้ที่ที่ครม.เขาก็มีการประชุมร่วมกันนะครับมีการประชุมครม.แล้วต่อจากนี้เนี่ยคุณยงยุทธไมราบโฆษกประจำสำนักนายกพร้อมด้วยรองโฆษกท่านพันเอกตอนนี้ต้องเป็นพลตรีแล้วสิ
พลตรีครับ
พลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดรองโฆษกเนี่ยก็ออกมาบอกถึงผลการประชุมครม.ว่านัดต่อไปจะประชุมหนึ่งตุลาเลื่อนจากสามสิบกันยาเป็นอะไรไปอะไรอย่างนี้ให้ตามว่าหน่วยข้าราชการทบวงกรมหน่วยงานที่ได้รับงบประมาณอุดหนุนจากรัฐบาลนะครับให้ติดตามแผนปฏิบัติการเลยให้กับ
อืม
เอาแผนปฏิบัติการนี้ให้กับสำนักปลัดนายกรัฐมนตรีเป็นรายสัปดาห์กำชับด้วยว่าการจัดสรรงบประมาณในโครงการเล็กๆหรือโครงการที่ไม่มีงบผูกพันเนี่ยเริ่มดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในสามเดือนเพื่อที่จะได้กระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศทีนี้มาอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่คุณประยุทธ์ต้องโดนถามตลอดเวลา ก็คือเรื่องของการโยกย้ายอย่าง
ค่ะ
ครับ
วันนี้มติครม.ก็ออกมาบอกว่าอ่ะแต่งตั้งนายอัมพลกิติอัมพลท่านเลขากบเนี่ยนั่งเลขาคณะรัฐมนตรีต่ออีกหนึ่งปี
อืม ครับ เป็นกบที่อายุยืนจริงๆนะฮะ
มีผล เออกบกบ กบ กบไม่จะพูดว่าอะไรดี
<laughs> เป็นกบที่อายุยืนมากครับ
มีผลตั้งแต่หนึ่งตุลาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดไปสิ้นสุดสามสิบกันยายนปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดแต่งตั้งคุณฉัตรพงษ์ฉัตราคมเป็นผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาตินะครับแล้วก็ยังมี
คุณ
แต่งตั้งคุณนครศิลปะอาชาอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงานไปดำรงตำแหน่งปลัดกระทรวงแรงงานแทนที่คุณจีรศักดิ์สุคนธชาติที่เกษียณ
นคร ค่ะ
อืม
นะครับแล้วก็ยังรอคิวที่จะแต่งตั้งเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติคนใหม่แทนคุณถวิลเปลี่ยนสีด้วยแต่วันนี้ที่ประชุมครม.ยังไม่มีในขณะเดียวกันตำแหน่งปลัดกระทรวงยุติธรรมที่เขาเก่งกันนักเก่งกันหนาว่าท่านอธิบดี ดี เอส ไอ จะมาหรือเปล่าเนาะ วันนี้ก็ยังไม่ออกจากที่ประชุมครม.
ครับ
ทีนี้ช่วงนี้
คงจะคิดกันหนักอยู่ละ
ฮะช่วงนี้เนี่ยพูดตรงๆข้าราชการระดับสูงระดับสิบ สิบเอ็ดเนี่ยเกษียณกันเยอะมากอย่างมหาดไทยนี่วันก่อนทั้งล็อตเลยสามสิบเจ็ดตำแหน่ง
<laughs> ครับ ครับ
ค่ะ
กำลังรออีกยี่สิบกว่าตำแหน่งเดี๋ยวกระทรวงเกษตรเดี๋ยวไหนจะกระทรวงคมนาคมอีกเป็นสิบ สิบตำแหน่ง
ค่ะ
ครับ
แน่นอนครับ
ข้อดีก็คือมันได้ผลัดรุ่นสักทีอ่ะ
อืมแต่แน่นอนพี่
<laughs>
เมื่อแต่งตั้งเยอะๆมันก็ย่อมต้องมีการสมหวังและ
ผิดหวัง
ค่ะ
ผิดหวัง
และคนที่
ผู้ที่สมหวังก็ยิ้ม
คนที่ผิดหวังก็จะผูกเรื่องสารพัดมาเล่าสู่สังคม
เออ
แล้วคนที่รับกรรมทุกครั้งก็คือสื่อมวลชนที่จะถูกคนที่ผิดหวังคอยแยงคอยเสียบเอาไปถามหน่อยสิว่าแต่งตั้งข้ามหัวไหมข้ามห้วยไหม
เออ
เป็นธรรม
ครับ
เป็นธรรมไหม
ไหม ค่ะ
ซึ่งตลอดมามันก็เป็นเช่นนี้วันนี้คุณประยุทธ์ก็โดนอีกแล้ว
อืม
ค่ะ พลเอกประยุทธ์ก็ต้องมาตอบคำถามอะค่ะ กับประเด็นเรื่องของการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการในช่วงฤดูกาลนี้ ว่ามันถูกต้องเป็นธรรมแล้วหรืออย่างไร เป็นยังไงกันบ้าง พลเอกประยุทธ์ก็ตอบว่า มันก็เป็นไปตามระบบระเบียบนะคะ มีการเสนอรายชื่อเข้ามาสู่ครม.มีการกลั่นกรองผ่านรัฐมนตรีแล้วก็รองนายกมาก่อน จากนั้นเนี่ยพลเอกประยุทธ์ก็ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรื่องการปรับย้ายต้องให้ความเป็นธรรมกับข้าราชการให้ดีที่สุด ส่วนการโยกย้ายสายงานด้านความมั่นคง ยึดหลักตามหลักความอาวุโส ความรู้ความสามารถ สอดคล้องกับการดำเนินการสถานการณ์ในปัจจุบัน บางอย่างมองอาวุโสอย่างเดียวก็ไม่ได้ อันนั้นเนี่ยเป็นหลักการหนึ่งเท่านั้นค่ะ ยอมรับว่ามีระบบ fast track บ้าง เป็นเรื่องธรรมดา แต่ต้องไม่มองข้ามจนมากเกินไป
ครับ
อืม
คือถ้า fast track แล้วมีประสิทธิภาพเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมเนี่ย fast ไปเถอะฮะ
ค่ะ
<laughs> คือเอาประสิทธิภาพเป็นตัวตั้งดีกว่าเนาะ
ใช่ ค่ะ
คืออย่าไปเกี่ยงงอนว่าไอ้นี่ใครรุ่นไหนสัมพันธ์กับใคร
ค่ะ ข้ามหัวใครมาเออ
ดูอ่าดูว่าเขาจะทำงานได้มีประสิทธิภาพแค่ไหน
อืม
นะครับย้อนไปเรื่องสวนยางนิดเดียว
ค่ะ
ผมไม่อยากเห็นพลเอกประยุทธ์แบกทุกเรื่อง ทำไมไม่ผลักดันบทบาทของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรที่ท่านเลือกมากับมือให้ปรากฏบ้างล่ะครับ ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรออกมาพูดมาแสดงวิสัยทัศน์ลงไปเจรจากับพี่น้องสวนยางพูดถึงมาตรการช่วยเหลือให้เขามีบทบาทบ้างได้ไหมครับเราจะได้รู้สึกว่าประเทศนี้ไม่ได้มีแต่คนชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาที่แบกประเทศไว้แต่คณะรัฐมนตรีทั้งหมดซึ่งเป็นฝ่ายบริหารได้ร่วมรับผิดชอบประเทศนี้ไม่ใช่มีแต่ตำแหน่งมีความรับผิดชอบด้วยแสดงความรับผิดชอบแสดงความกระตือรือร้นออกมาเนี่ยทุกกระทรวงทบวงกรมมันจะได้เป็นความหวังและเป็นบรรทัดฐานหลังจากนี้เมื่อคืนประเทศเข้าสู่การเลือกตั้งโดยประชาชนเนี่ยประชาชนจะได้รู้สึกว่ามาตรฐานของคนเป็นรัฐมนตรีคือคนที่ทำงานได้และกระตือรือร้นไม่ใช่ทุกเรื่องต้องโยนกลับไปที่นายกนายกต้องเป็นคนแจกงานไม่ใช่โตโตกันแล้วและรู้ว่าประเทศชาติขณะนี้ทุกกระทรวงทบวงกรมมีความรับผิดชอบอันใหญ่หลวงโดยเฉพาะกระทรวงเกษตรเพราะว่าประเทศเราเป็นประเทศเกษตรกรรมถ้าท่านแน่ใจว่าท่านเลือกคนที่ดีมีฝีมือมาแล้วให้เขาแสดงฝีมือเดี๋ยวนี้หยุดทำตัวเป็นผู้ปกครองของรัฐมนตรีให้รัฐมนตรีทำงานเถอะครับ
อ่ะนอกจากนั้นนะครับวันนี้ ที่ประชุมครม.ยังเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติอีกสองร่างนะครับ
ค่ะ
ร่างแรกก็คือร่างพระราชบัญญัติการค้างาช้าง
ค่ะ
และร่างที่สองคือร่างพระราชบัญญัติการสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่านะครับอันนี้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเสนอเพราะว่าของเดิมเนี่ยกฎหมายมันครอบคลุมเฉพาะผลิตภัณฑ์ที่ทำจากสัตว์ป่า
อืม
แต่ไม่คุ้มครองสัตว์ที่เป็นพาหนะ
ครับ
จึงมีมนุษย์บางคนเนี่ยเอาสัตว์ป่ามาสวมเป็นสัตว์พาหนะและลักลอบตัดงา
ใช
พูด่ง่ายๆเอาช้างที่เป็นช้างป่าเนี่ยมาฟอร์มเป็นช้าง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 ชื่อช้างช้างบ้านช้างใช้งานแล้วก็ตัดงาซะอีกทั้งยังครอบคลุมเฉพาะช้างไทยไม่รวมถึงช้างแอฟริกานะครับอันนี้อันนี้เขาอธิบายให้ฟังส่วนสาระสำคัญของร่างกฎหมายที่ปรับปรุง
ครับ ช้างบ้าน อืม อืม เดี๋ยวผมเติมให้นิดเดียวคุณต้นคือ
ฮะ
ตอนนี้ประเทศไทยถูกกล่าวหาว่าเป็นตลาดที่นำงาช้างแอฟริกาเนี่ยมาสวม
สวมสิทธิ์ใช่ไหม
ด้วยไอ้กฎหมายเดิมที่มันล้าสมัยอ่ะ
ไอ้กฎหมายที่จะว่าอย่างเงี้ยอ่า
ก็บอกว่าเป็นช้างบ้านช้างฉันเองแต่จริงๆเอามาจากแอฟริกามันส่งผลให้ช้างแอฟริกายังคงถูกล่าอย่างหนักหน่วงเพราะมันมีตลาดบ้านเราที่เปิดรอ
โอ
แล้วก็เป็นศูนย์ก้ลางการกระจายงาช้างออกไปอย่างถูกกฎหมายอีกทีหนึ่งอ่ะ
คืออย่างเช่นถ้าสมมุติผมเป็นพ่อค้าหัวใส
ครับ
เอาลักลอบนำงาจากแอฟริกามา
ฮะ
แล้วก็มาสวมสิทธิ์ว่าเอ้ยนี่มันงานี่มันงางาช้างบ้าน
มาส่งให้ผม ผมก็จะบอกว่างาเอองาช้างบ้านฉัน
ขายจะได้เอาไปขึ้นทะเบียนขายได้อ๋อเออพวกคุณนี่ก็
ผมก็ขายได้ถูกกฎหมาย อืม เขาจึงต้องแก้ให้มันทันสมัยแล้วก็โลกเนี่ยจะได้ไม่ตำหนิประเทศไทยในเรื่องนี้เพราะเราถูกตำหนิมากนะครับ
นิสัยไม่ดีจริงๆนะ ฮะท่านรองโฆษกพลตรีสรรเสริญนี่ก็บ่อยนะครับว่าสาระสำคัญเนี่ยผ่านการประชุมหารือร่วมกับสามฝ่ายแล้วนะครับ กระทรวงทบวงกรมที่เกี่ยวข้องรวมถึงองค์องค์การกองทุนสัตว์ป่าโลกสากลหรือ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ ตัวแทนกลุ่ม
ครับ
เอ็น จี โอ นะครับ อย่างไรก็ตามการปรับปรุงกฎหมายดังกล่าวก็มาจากการประชุมภาคีอนุสัญญาว่าด้วยการระหว่างประเทศซึ่งชนิดสัตว์ป่าและพืชป่าที่ใกล้สูญพันธุ์หรือไซเตสนั่นเองนะครับ
อืม
ค่ะ
คือพูดง่ายๆเราก็ต้องทำตามเขาอะ
ครับ
ค่ะ พักกันสักครู่นะคะเคารพธงชาติค่ะ แล้วก็ติดตามรายการของคอสอชอช่วงหน้ามาติดตามประเด็นเรื่องเศรษฐกิจกันบ้าง เรื่องของกลุ่มแท็กซี่จะขอปรับขึ้นราคา เรือด่วนเจ้าพระยาจะขอปรับขึ้นราคานะคะ แล้วก็ประเด็นเรื่องของเกษตรกรเอ่อเราคุยเรื่องสวนยางไปแล้ว ก็จะมีประเด็นเรื่องของชาวนาด้วยค่ะ ช่วงหน้า
ช่องสามยังไม่จบกสทชยืดหยุ่นกฎเกณฑ์ให้
ไม่
อ่า
คือเดี๋ยวเดี๋ยวมาคุยกัน
สังคมหัน สังคมกำลังหันลำโพงไปที่กสทช
เออเดี๋ยวมาคุย
ค่ะ
ขณะเดียวกันแวดวงสื่อบางกลุ่มก็กำลังให้ท้ายช่องสามด้วยข้อมูลที่ผิดพลาดสู่ประชาชนจะหยิบตัวอย่างชิ้นหนึ่งมาวิพากษ์วิจารณ์ครับ
กันครับ